เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วเอาลงไปเอาลงไปดิ
ไปไปไป
เอามันลงไป
เฮ้ยนั่นมันกล่องอะไรวะนั่นน่ะ
ไป
มาเข้าลงดิมาเข้าลงลงไว้
โอ้ย
เอาลงเลย
ลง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 
อันเนี้ยนะ
เอาลง
เออลงไป
ให้เข้าไปในเนี่ยนะ
ลงไป
เอาไปเลย
เออ
โอ้ยถาม
ลงไป
เลยเออนั่นแหละ
จริง
เออเออนั่นแหละ
เออลงไป
โอ้ยเดี๋ยวมันจะเอาหายใจไม่ออก
ลงไปดิ
ลงไป
ตายนะโอ้ยโอเคครับโอเค
เออเออลงไป
เอออยู่นั่นแหละ
เอออย่างนั้นแหละ
อยู่นี่นะห้ามไปไหน
ไปพวกเรากัน
เออ
ไปไปไป
ไปออก
เราขึ้น
โอ้ย
ไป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 
ไปกลับ
แย่แล้วครับทุกคนโอ้โหครั้งนี้มันอลังการกว่าเดิมครับตอนนี้แบบอยู่ใต้น้ำนะแล้วตรงนี้มันเป็นแบบว่ากล่องแท็บดอลเหล็กอะทุกคนมันออกอย่างยากเฮ้ยมันไปอย่างพวกนั้นอะเดี๋ยวผมขอหาทางออกก่อนนะเอ้ยมีของอยู่ในตัวแล้วดูทุกคนทุบอย่างนานนะถ้าเป็นแท็บดอลเหล็กอะ ผมว่านะในตัวมีโต๊ะคราฟอยู่จากนั้นก็ เอ๊ะมันจะออกยังไงดีเนี่ยคิดดิคิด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 เฮ้ยมันคราฟยังไงอะ แล้วดูทุกคนอย่างนี้ขุดอย่างนานโอเคแป๊บนึงนะนี่ได้รางรถไฟมาครับทุกคนรางรถไฟใช่ป่ะจากนั้นเรามีแป๊บนึงวางไว้ก่อนโอเคครับมีเหล็กเหลือ5ครับเลยได้เนี่ยเฮ้ยรางรถไฟอ้าวรางรถไฟโอเคโอเคได้ทุบออกก่อนครับจากนั้นนะครับทุกคนผมจะ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ มันน่าจะออกไปได้นะครับทุกคนโอเค วางแล้วก็ออกไปปึ๊บนี่ไงสวยออกได้ครับทุกคนถึงเวลาที่ต้องแก้แค้นนะครับเพราะว่าเขาอะขังผมไว้ในกล่องเหล็กนี่นะผมว่าผมต้องแก้แค้นเนี่ยขอกลับหมู่บ้านก่อนนะครับทุกคนโอเคอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะไปเราไปหมู่บ้านกันเถอะโอเคครับทุกคนถึงแล้วข้างหน้าเป็นหมู่บ้านของพวกผมนะครับตรงนี้คือเป็นเรือลอยฟ้านะทุกคนเดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนครับแล้วจากนั้นเราจะไปรู้ของนะครับทุกคนแล้วก็เราก็จะไป แก้แค้นกันต้องระวังก่อนนะมีคนอยู่ป่ะไม่เห็นมีใครเลยตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับดูหน้ามีคนอยู่ด้านบนนี่ว่ามันไม่ได้อยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านบนแล้วไงต่อด้านบนมันมีคนกี่คนวะน่ะตรงนี้มีอุ้ยเยอะอยู่เหมือนเข้าไปเฮ้ย
เฮ้ยไม่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ผมไม่ทำพี่ผมไม่ทำพี่
เฮ้ย
ผมไม่ทำพี่ผมไม่ทำพี่อยู่นี่
เอาหายไปไหนแล้ววะ เอ้าอันนี้คือพีคินนี่ว่ะเอาก็ใช้ของในตัวออกมา
พี่ออกมาได้ไงเนี่ย โอ้โหพี่นี่โคตรฉลาดเลยวะ
อุ้ย ขอบคุณพี่ใจเนี่ยแก้แค้นอ่ะมันแอบมันขังพี่ไว้ใต้กล่องอ่ะใต้ทะเลอ่ะไว้ในกล่องอ่ะมันเป็นกล่องเหล็กด้วยไง
ตรง อ๋ออ๋อไอ้ตรง ไอ้ตรงนั้นเหรอพี่ผมเข้าเกมมาผมไม่รู้อะไรเลยอะมันบอกให้ผมไปอ่ะเออพี่ในเข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้ก่อนเข้าบ้านนี้ก่อนเข้าบ้านนี้ก่อน
ไหนทำไง พี่อยากแก้แค้น เราจะเข้าไงอ่ะโอ้มีทางเข้าโอ้ยเป็นไงมีของให้ไหมเนี่ยมีของอยู่โอเค ของในกล่องนี้อุ้ยชาร์ปวี
พี่เร็ว เร็วๆพี่เดี๋ยวมันมา
บิกินอยู่หรือเปล่าบิกิน
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
บิกินไปแช่น้ำอุ่นกันไหมตรงนั้นอ่ะกำลังอุณหภูมิกำลังดีเลย
ว่าไงว่าไง เอออืม เออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปขอหาของอะไรพวกนี้ก่อน
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวตามมานะ
โอ้โห
ไปแล้ว
เกือบไม่รอดเป็นไงโอ้ของดีมีใบไม้มันตอบมีบล็อกนะครับจะแก้แค้นกับพี่ไหมมีทางกับดักนะได้โอเคสวย
ได้พี่ ได้พี่ผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
อ๋อมีเกาะอยู่นี่มาเอามาเกาะมา
นี่แหละเกาะผมฟาร์มเสริมไว้
เฮ้ยไม่มีอาหารว่ะโอ้โห
เฮ้ยผมมี
มีซอส ขออาหารหน่อยเฮ้ยว้ายอิ่ม ก็มันจะมีคนใหม่ไหมน่ะ
น่าจะมีนะพี่
อู้ตรงนี้ของอย่างโหด Power V
ชึบเออ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงน้ำพี่
เฮ้ยมีคนมา
ไปกินไป กิน
เอ้ยว่าไงว่าไง
ขอยืมพลั่วหน่อยดิ
พวก
ไม่ใช่พลั่วดิจอบอะจอบมีจอบปะ
เออ ก็แบบไม่มีอ่ะหมด
โอ้ทุกคน
อ้าวอ้าวแล้วชุดเกราะหายไปไหนอะ
เกลี้ยงเลยอะ เมื่อกี้เอาไปนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อโอเคอย่าลืมเอามาคืนด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาด่าเอา
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไป
โอเคไปแล้วพี่
แล้ว แป๊บนึง
มากันเยอะเนาะ
ขอดูของก่อน
มาเยอะเนาะ
Power B เอามาเลย
เอาให้หมดเลยพี่เอาให้หมดเลย
หนังสือเต็มๆนะครับคอสเอามาเอาไม้ไปด้วยโอเคไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่ว่าต่อ
ว่าแต่พี่จะทำกับดักอะไรอ่ะ
ไม่รู้ขอดูของในกล่องก่อนว่ามันมีของอะไรบ้าง
ต้องไปบ้านอื่นผมน่าจะต้องล่อนะพี่
แล้ว โอ้โหแล้วพี่จะขึ้นไปบนนั้นไงนะ
เอ้ยเดี๋ยวผมล่อให้พี่เดี๋ยวผมล่อให้
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปบนนู้นเรียกร้องความสนใจหน่อยเดี๋ยวพี่แอบขึ้นไป
โอเคโอเคโอเค
นี่จะรออยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยกูออกมาแล้วโว้ย
เออมาแช่น้ำกัน
มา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 ไอ้ยพี่เลสเป็น skin ผู้หญิงทั้งทีเต้นเต้นโชว์หน่อยดิเต้นโชว์เต้นโชว์ไอ้ยโถลงมาลงมาลงมาลง
เออ
โอ้แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
มา ลงมาเลย
ลงไงดีวะเนี่ย
เฮ้ย
เออนั่นแหละ
โอ้ย
ผมจะรอดแบบว่าทุกคน
เออมามาเร็ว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 
แล้วผมจะขึ้นไป
นี่แช่น้ำ
เออนั่นแหละ
ไงวะเนี่ยทุกคน
อุ่น
เอ้ยชายห้าหญิงหนึ่งเนี่ยแปลกๆนะ
เออ เออ
มันไปยากมากเลยครับทุกคน
เออ เออนี่ไง
โอ้โห ผมขึ้นไปไม่ได้
เฮ้ยไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปปาร์ตี้ในบ้าน
ไป
เร็ว
เอาไปปาร์ตี้ในบ้านต่อไปไปไป
มามา
โอเค
ไป
มามา
มีกินรอให้แล้วนะครับจะรอดไหมเนี่ย
มาลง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 มากันลงมา
ไปเร็ว
เออลงมาลงมา
ไปเร็ว
ไปกำลังไป
เออนี่แหละ
เฮ้ยได้อยู่ทุกคนขึ้นไปขึ้นไปผมขึ้นไปบน
นี่แหละ
เรือ
เออ
ลอยแล้วครับไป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 ขึ้นมาแล้วครับทุกคนโอเค โอเคขึ้นมาได้นะครับ อุ้ยคือตรงนี้มีของอยู่มีกล่องไม่ทำอะไรได้เอ้ย Ender Pearl ของมีประโยชน์เอามาครับ นี่แหละของทำกับดักมี
เฮ้ย
piston มี target อะไรน่ะเอาไปยิงธนูใส่เหรอแล้วก็ redstone แล้วก็ redstone torch นะครับเอามาดูก่อนต่อไป TNT เหรอแล้วก็มีเหล็กนะครับทุกคนในตัวผมมีรางรถไฟอยู่นะครับจากนั้นเราจะทำอย่างนี้นะครับนี่ครับผมจะทำอย่างนี้อย่างนี้ดินี่เราจะได้ไอ้นี่มาครับมันเป็นรางรถไฟที่ใส่ TNT นะครับทุกคนจากนั้นผมจะแบบว่าเอาไอ้นี่ยิงใส่ธนูแล้วกันนะครับไอ้ target เมื่อกี้นี่ target ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยิงใส่มันแล้วจากนั้นมันก็จะไอ้ระเบิดตรงนี้มันจะทำงานนะครับทุกคนก็พวกเขาก็จะตายนี่แหละโอเคแผน work อยู่แผน work แผน work เดี๋ยวเรารีบไปดูของด้านล่างก่อนนะด้านล่างน่าจะมีของอยู่โอ้โหคนเต็มเลย ไป
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรมา
เฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้
ฮึบ
เสียงอะไรอะ
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมีลูกธนูเงี้ย
ใครอยู่ข้างบนอะมีคนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะ
โอเคครับตรงนี้มีหนังสือมี
ไม่มี
lapis โอ้โหของดีๆทั้งนั้นของดีๆทั้งนั้นครับแต่ไม่มีเวลไม่มีเวลโอ้โหยากแล้วครับทุกคน
ไม่มีหรอก
เฮ้ยมีใครจะฝาก enchant เลยไหมอะ
เฮ้ย
ไม่ไม่มีไม่มี
ฝากฝาก
เฮ้ยทุกคนมันมา
ในท้ายหมวกให้พี่หน่อย
มี
แอบก่อน
ไม่มีเลเวลเลย enchant นั่นหน่อยดิ
โอเคได้โยนของมาโยนของมา
เฮ้ย มันจะมาทุกคนเฮ้ยมันจะมา
ไม่มี
เยอะไหม
ของ
ไม่มีนะโอเค
เฮ้ยทำไมขุดบล็อกไม่ได้เนี่ยโอ้โหเฮ้ยโอ้ยพังพังพังเอาหมดเอาเฮ้ย
ไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้นนท์ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
นนท์ไอ้นนท์
เจออะไรอ่ะ
โอ้ย
อยู่ข้างล่าง
ทุกคน
ฮะ
อะไรอ่ะ
โดนไล่
อะไรนะ
เฮ้ย
ไปไปดิไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาได้ไงเนี่ย
ไปดิ ตาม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 
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ทุกคนเอาแย่ว
ตามตามตามไปตามไป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็น
เอาเอาหลุมมาได้ยังไงเนี่ย
ปล่อยก่อน
เฮ้ย
รีบตามไปรีบตามไป
มีต้นไม้โอ้โฮ
เฮ้ยทุกคนปล่อยก่อน
ไปไหนละ
ตามไปตามไปตามไป
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยรอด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 
อยู่ไหนอ่ะ
หายไปแล้วไปไหนอะ
ไปไหนละเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนเรือเหรอ
หายไปได้ไงอะ
เอามันโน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  ไหนอะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
บนไหนอ่ะ
บนเรือบนเรือเฮ้ยไม่มีทางหนีแล้วไม่มีทางหนีแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้ผมมีระเบิดนะครับผมสามารถแก้แค้นพวกเขาได้เลยนะแต่ผม
ไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยมันมาบล็อกอุ่นมันมาบล็อกอุด
เลือกที่จะให้พวกเขาตายพร้อมกันครับลงไปโอ้ย
ไม่
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวต้องตายวันนี้แหละ
เออ
ว้าว
โอ้ย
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 ไม่ได้อะทุกคน
โอ้ย เฮ้ย
ทำไมมันขึ้นยากจังวะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรมันไม่มีทางหนีแล้วคน
ไปดิ
เฮ้ยมันรอดได้ไงอะ
ลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกแล้วเห
เฮ้ยมันตกลงไปมันตกลงไป
โอ้ย
รอ
ลงมาแล้ว
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
ดัก
โอ้ย
ดักมัน
โอ้ยทุกคนแย่แล้ว
ตาม
แย่แล้วครับทุกคน
ตามไปตามไปตามไป
นนท์จ๋าจะไปไหนน้องไปไหนละ
เอ้า
หายไปไหนอะ
เอ้าหายเฉย
ผมขึ้นไปด้านบนก่อนกันฮึบ
อยู่ๆก็หาย
หายไปแล้ว
ไปบนต้นนู้นบนเขานู่น
ไหน
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ตก
เอาเฮ้ย
ไปไหนกันวะ
โอ้โห
อยู่นู่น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 
โดนไหนล่ะ
นู่นไหลละนู่นนั้น
อยู่นู่น
นู่นไงเอานิ้วชี้แล้วน่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปไปไปล่าล่าล่า
ไม่รู้เลยที่ไหนในเกมนี้
ไป
ไอ้ไอ้
โอ้โอ้ย
ไอ้หายไปอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยทุกคนผมไม่รอดแน่เลยไม่รอดแน่เลยเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ไปอีกแล้วทุกคน คนแน่
เอาให้ตายเลย
เฮ้ย
โอ้ย
หายไปไหนอะ
ไปไหนอีกแล้ว
เอาไปไหนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
ขึ้นหลายๆรอบวะน่ะ
โอ้ย
แล้วใครมีธนูขอธนูหน่อย
เอ้ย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 ไป
แย่แล้วแย่แล้ว
สอยมันลงมาสอยมันลงมาสอยมันลงมา
ไปดิไปดิไปดิไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหตก
โอ้ยทุกคนผมรอดได้ไงเนี่ยเคยจุกขึ้นไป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 
มันขึ้นไปแล้ว
ลงไปลงไปทุกคน
เฮ้ยตก
ไปไป
ลงไปให้หมด
ให้ขึ้นไปนะเว้ยเอ้ยเอ้ยตกตก
เคยผมรอดเฮ้ยมันมีคนมา
นนท์จ๋า
เฮ้ยทุกคนผมไม่ไหวว่ะ
สอยมันลงมาสอยมันลงมา
ลงมาลงมา
เฮ้ย
ไปไกลๆเลยกันลาก่อนทุกคนไป
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
อยู่นี่
อะ
ไปแล้วโอเค
หายไปไหนอะ
เฮ้ยหายไปไหนอะ
ผมวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วเดี๋ยวทุกคนผมหาที่ทำกับดักก่อนนะครับเอาเป็นต้นไม้กันเฮ้ยมัน
ไปอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเจอมาแล้ว
เห็น ทุกคน มันเห็น
เฮ้ยไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เจอมาแล้วมันเข้ามาในป่า
ไหนอะ
โอ
จะไปไห้น
ย
น้องนนท์
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ปาเนโพไปแล้ว
ไหนอะ
ไม่รอดว่ะทุกคนผมจะแก้แค้นสำเร็จหรือไม่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยเป็นกำลังใจไม่รู้จะรอดหรือเปล่ากดไปก่อน
เก่งจัง
หายแก้วเหรอ
โอ้ยไปไกลเลยไปไกล
ไหนอะ หายเก่งยัง
นนนนนนน
เอ็นเดโพเยอะจังวะ
ขึ้นบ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 น
เฮ้ยตรงนี้ผมรอดอยู่เฮ้ยโอเคผมเข้าไปในถ้ำนะครับ
ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยนนนนน
ไหนเฮ้ย
ล่างล่าง
โอ้ยเขาทำไปแล้ว
ข้างล่างในห้างเหรอ
ผมต้องรอดผมต้องรอดทุกคนโอเคพอก่อนพอก่อนโอเคพวกมันไปยังอ่ะมันตามไปเลยทุกคนยังมีชื่อคนอยู่นิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มทำกับดักเลยนะ กับดักต้นไม้น่าจะได้นะครับทุกคนเป็นตรงต้นไม้นะเอาต้นไม้ที่แบบมันสูงๆหน่อยต้นไหนดีต้นนี้น่าจะได้นะครับทุกคนเอาต้นนี้แหละต้นนี้แหละอ่ะเอาตรงนี้เลยต้นนี้เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทำกับดักก่อนนะครับแล้วตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนได้แล้วเสร็จแล้วนี่ครับผมทำกับดักไว้บนต้นไม้นะครับทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะจากนั้นมันจะมีนี่อยู่ครับ TNT แต่ผมไม่อยากไปอยู่ใกล้ถ้าขยับเลยนิดเดียวเดี๋ยวผมตายแทนจากนั้น ผมจะมาลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนนี่ตรงนี้ถ้าผมยิงไอ้เนี่ยนั่นแหละก็ตายครับแต่ตอนนี้ผมไม่อยากยิงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมตายแทนนะครับเดี๋ยวผมจะล่อพวกเขาให้มันมาตกประมาณตรงนี้กันให้พวกเขากองกันแถวๆนี้นะครับผมจะไม่ได้บอกบิกินหรือว่าผมทำกับดักเดี๋ยวผมไม่บอกกันครับโอเคเดี๋ยวผมไม่ล่อพวกเขาไม่ได้หาบิกินก่อนนะครับอยู่ไหนนะเฮ้ยใครอะใครเดินมาวะ
เสียงอะไรอะเฮ้ยพี่นนท์พี่นนท์
เฮ้ยบิกินเดินมาเฮ้ยนี่มานี่มานี่พี่ทำกับดักเสร็จแล้ว
นนท์ เอ้ยจริงดิ
ตรงนี้ตรงนี้ระวังไว้นะเดี๋ยวพี่จะล่อพวกเขามานะอย่าโดนกับดักนะอย่าโดนนะ
โอ้ โอเคพี่ผมจะพยายาม
เดี๋ยวตายนะนี่ตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้
ผมมีโล่กับแอปเปิลของ enchant อยู่น่าจะ
โอเค
ถ้าอยู่ใกล้น่าจะรอดอยู่
เดี๋ยวพี่จะเดินไปล่อพวกเขามาเอาบิกินไปบอกก็ได้เจอมาแล้วเว้ยเจอมาแล้วไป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 
โอเคพี่
โอเคงั้นพี่เดี๋ยวไปล่อเฮ้ยนั่นไงไม่ต้องรอกันมันก็เห็นแล้ว
โอเค โอเค เฮ้ยทุกคนเจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
โอ้โห
เอาเฮ้ย
ไหนวะไหนวะ เอาเดี๋ยวมา
ไหนอะ
นี่มา
นี่ไงอยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นไม้บน
ทุกคนอยู่นี่
ไหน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 ไม่
ต้นไม้
อยู่
ต้นไม้
เห็นอ่ะ
ต้นไม้
นี่
นี่
ไหน
โอ้ว่ามาต่อตา
นี่นี่นี่
ไหนวะ
ดิ
มานี่เร็วทุกคน
ไหนอะ
นี่นี่ไปนี่นี่มันอยู่นี่
มานี่เร็ว
ไหน
มานี่
อยู่นี่อยู่นี่ตามมัน
ไหนวะ
ทำไมผมติดสโลว์วะทุกคนมานี่เร็วอุ้ยผมจะตาย
เอาเฮ้ยนี่ไง
มานี่
แล้วทุกคน
ขึ้นบน
ไปเฮ้ย
ไปไหน
ขึ้นบน
มันปามันปามันปาไป
เอาเฮ้ยมัน
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยจะตาย
มาไปมันปาไป ไปเลยไปไปไป
มานี่เร็วทุกคน
จูบเก่งจังวะ
เลยไปไปไป
เฮ้ยตามเลยตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตาย
อุ้ยไม่โดน
ไป
มาทุกคนต้นไม้อยู่ไหนวะต้นไม้
ตีมันตีมันให้ตายตีมันให้ตายเลยเอาให้ตายเลย
ทุกคนหาต้นไม้ไม่เจอ
อุ้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว
รีบไปรีบไป
ทุกคนผมจะตายแล้ว
ไหนวะเอ้ยจังไหนอะไหน
ไปไหนอะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
วะเอานู่นเหรอ
โอ้ยอยู่นี่
เฮ้ยรีบ
เฮ้ยต้นไม้
เอา
ไปรีบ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 ไป
มันอยู่ไหนเนี่ยทุกคน
ไปดิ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 
รีบไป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 
ไปไหนอะ
นี่ตามอยู่ตามอยู่
ไหนวะ
ยังไงทางนู้น
นู่นอยู่นู่น
รีบไปรีบไปรีบไป
มาเร็วมาเร็ว
เอาบนต้นไม้บนต้นไม้โอ้โหโหนเป็น
มานี่เร็วทุกคน
ไหนวะ
ลิงเลย
รีบไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะอยู่ไหนวะเอาอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไหน
มานี่เร็วทุกคนมาทุกคนผมหาต้นไม้ไม่เจอ
ไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยกลับมานี่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าหนี
ไปรีบไป
ไม่เป็นไรมีแผนสำรองผมมีแผนสำรองทุกคนผมทำอันที่สองไว้มันอยู่แถวนี้แถวไหนวะนี่มาผมทำแผนสำรอง
เล เล
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไว้ทุกคนเอาให้ได้
อยู่ข้างหลังอ่ะมาเร็ว
ต้นไม้เก่าไปไหนไม่รู้
พี่กำลัง
รีบไปรีบไป
มา
ไปกำลังไปกำลังไป
มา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 
มา
มานี่มานี่
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปไหนวะ
ไปรีบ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 ไป
มาแล้ว มาเต็มเลยทุกคน
มันยิงอะไรอ่ะยิงอะไร
เฮ้ยตายจะตายจะตาย
รีบไป
อ่ะเขา
เฮ้ยมันยิงมันยิงมัน
รีบไป
มานี่
ยิง
โอ้สวยโว้ดิ
จะตาย
รีบไปรีบไป
เฮ้ยทุกคนด้านหลังมองด้านหลังด้านหลังเฮ้ย
อะไร
ไหนวะ
หลังอะไรอ่ะ
อะไรด้านหลังอะไร
ไปด้านหลังไป
หยิบแล้วเอ้ย ไม่ตายมีคนไม่ตายมีคนไม่ตาย
ไปโหมันยังรอดพี่
เฮ้ยเอาเองเฮ้ย
ตีตี
บิกินลุมฆ่ามันบิกิน
ตีตี
เฮ้ยไปกินหักหลัง
ตีตีตีอะไร
เอ้ย
หักหลังอะไรเออนั่นไงตายแล้ว
ตามมายังตามมายังตามมายัง 1 2 3 4 5 5คนใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
โอเคโอเคโอ้ยแผนนี้ไม่ work จริงๆครับทุกคนโชคดีนะผมเป็นคนแบบว่าละเอียดรอบคอบนะทุกคนโอ้โห
เกือบไม่ work แล้วพี่จริงๆ <laughs> เกือบไม่
เมื่อกี้
work แล้ว
ผมทำมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งมันหายไปผมหาไม่เจอโชคดีทำต้นไม้สำรองไว้นะครับโอเคนั่นแหละเราแก้แค้นเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเป็นไงบ้างคลิปนี้ก็สะใจมากเลยโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ช่องไปกินด้วยนะอย่าลืมกดติดตามช่องไปกินด้วยนะครับแล้วก็ช่องผมไม่ถึง400,000
ครับ
sub เลยกดไลค์เยอะๆบ๊ายบายบ๊ายบายครั้งหน้าอยากให้แก้แค้นยังไงคอมเมนต์มาบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย